ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเปลี่ยนชื่อนะครับ ซึ่งผมเนี่ย เคยเปลี่ยนชื่อไปแล้วรอบหนึ่งครับ นะ ผมเคยเปลี่ยนชื่อไปแล้วรอบหนึ่ง แล้วคราวนี้ผมจะมาเปลี่ยนรอบที่สองนะครับ แต่ปรากฏว่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่า พวกคุณรู้แล้วหรือยัง แต่ผมอะยังไม่รู้เพิ่งมาเปลี่ยนชื่อรอบที่สองนะครับ ก็จะมาบอกว่า การเปลี่ยนชื่อรอบที่สองเนี่ย มันให้ซื้อบัตรเปลี่ยนชื่อสองใบ เหมือนเหมือนแบบว่ามันจะคูณไปทีละใบ เป็นชื่อรอบที่หนึ่งก็จะซื้อแค่ใบเดียว รอบที่สองก็จะใช้สองใบ รอบที่สามก็จะใช้สามใบมั้ง น่าจะเป็นอย่างนี้นะครับ มันเหมือนมันจะเพิ่มระดับไปเรื่อยๆ เนี่ย มันให้ใช้สองใบอ่ะ คือผมจะเปลี่ยนชื่ออะครับ มันให้ใช้สองใบ ถ้าผมจะเปลี่ยนเป็นชื่อนี้นะ เควิน เนี่ย เห็นไหม คุณต้องใช้หนึ่งใบเปลี่ยนชื่อ คุณต้องการซื้อด้วยเก้าสิบคูปอง คือมันต้องใช้อีกใบหนึ่งเว้ย คือแบบ ไม่รู้อะ เออ เปลี่ยนชื่อ อีกทีหนึ่งนี่ต้องซื้อสองใบเลยเหรอ ผมก็เพิ่งมารู้นะ อ่า ก็ผมก็จะทำการเปลี่ยนชื่อเลยนะครับ คือผมต้องซื้ออีก อีก อีกใบหนึ่งอะ ผมจะชื่อเป็นเควินนะครับ อือฮึ แม่งมีคนใช้อีกแล้วอะ อ่า ผมก็จะทำการเปลี่ยนชื่อเลยนะครับ เอ้ ผมก็ได้ทำการเปลี่ยนชื่อแล้ว เควิน เอส วัน นะครับ เควิน เอส วัน นี่คือ เอส วัน นี่คือผมเล่นตั้งแต่ซีซั่นแรกนะครับ ตั้งแต่เกมเปิดใหม่ๆเลยนะ ผมขอ จบเพียงเท่านี้นะครับ